ก่อนส่งของนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท่นยึดมอเตอร์นะครับ แท่นยึดมอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นเหล็กหนาหกมิลนะครับ เหล็กหนาหกมิลนะครับ กัดด้วยเครื่อง cnc นะครับ ตัวนี้มาตรฐานนะครับ กัดด้วยเครื่อง cnc นะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกค้าบอกว่าอยากได้ทำเป็นสเตอร์หน้านะครับ ผมก็ทำให้นะครับ ตรงแกนข้างในนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวล็อกกับของเดิมนะครับ แล้วก็ยึดน็อตนะครับ สามารถถอดได้นะครับนะฮะตัวนี้นะครับ และตัวนี้จะเป็นสเตอร์หลังของนูโวนะครับ ผมก็แปลงให้เรียบร้อยนะครับ ยึดสเตอร์เปลี่ยนสเตอร์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำสีให้เรียบร้อยนะครับ ทาสีให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดนะครับจะส่งให้พรุ่งนี้นะครับนะครับ ส่งให้พรุ่งนี้นะครับสามชิ้นนะครับ อันนี้สเตอร์เป็นของสเตอร์ของลูกค้าส่งมาให้นะครับ แกนของลูกค้านะครับ ที่ผมสเตอร์หน้านี้เป็นของผมเองนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ ราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะครับ รวมส่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ อยากจะสั่งทำนะครับ กับรุ่นนูโวนะครับนูโวนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ สั่งทำได้นะครับ ทั้งหมดนี้เก้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ ไม่แพงนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ โอเคครับ